โคตรถูก ถูกจัดจัดประหยัดขั้นกว่ากับ Air Hisense TU Series สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Airservice กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับเรายังอยู่กับ Air Hisense เช่นเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะมาในซีรีส์ TU ก็คือ TU Series นั่นเองนะครับ เป็นแอร์ที่ประหยัดขั้นกว่ามีฟังก์ชันที่มากกว่า เหนือกว่ารุ่น KB ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ กับราคาที่ขึ้นมาอีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ซึ่งผมยังคิดว่ามันก็ยังโคตรถูกอยู่ดีนะครับ ซึ่งตัวที่เขาเปิดราคามานะครับ ต้องบอกกันเลยว่าเขาเปิดมาถูกมากๆ ตัวเริ่มต้นน่ะก็คือตัว 9,000 หรือ 10,000 BTU เนี่ยเขาเปิดมาแค่ราคาประมาณ 8,500 บาทเท่านั้น ซึ่งต้องบอกกันนะครับ ราคานี้เป็นราคาเฉลี่ยนะครับ อาจจะมีถูกกว่านี้หรืออาจจะมีแพงกว่านี้ก็แล้วแต่ที่นะครับ อันนี้ผมเฉลี่ยให้นะครับ แต่ 8,500 ราคาเฉลี่ยผมว่ามันถูกมากๆแล้ว แล้วก็มีฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรดีๆขึ้นบ้างนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ Subscribe Like Share เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกๆคนต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมดีขึ้นดีกว่าตรงไหนบ้างครับ
Hisense. Life reimagined.
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว body กันก่อนเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับตัว body นะครับจะคล้ายๆกับตัว KB Series เลยนะเท่าที่ผมสังเกตมานะครับก็คือจะเป็นสีขาวปกตินี่แหละครับแล้วก็มีหม่นๆตรงขอบๆโค้งๆนะครับมันจะไม่ใช่เป็นเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็มีคำว่า Hisense อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็มีแสดงจอแสดงผลตรงนี้ นะแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นแบบ1บานใบพับนะครับนี่แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเริ่มต้นอย่างแรกที่เขาเพิ่มมาเลยนะครับเขาบอกว่ามีแผ่นกรอง 4 in 1 นะครับมีอะไรบ้างใน 4 in 1 1 แผ่นเคลือบสารสกัดจากชาเขียวหรือแคเทซีนนะครับช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้สูงสุดถึง 99% นะครับ 2 แผ่นกรอง Protic Catalyst นะครับช่วยยับยั้งการเกิดกลิ่นอับได้ถึง 92% นะครับแล้วก็ 3 แผ่นกรองชนิด Silver Ion นะครับช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียและคราบน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4 แผ่นกรองชนิด HEPA นะครับช่วยกรองฝุ่นละอองที่มีอนุภาคเล็กถึง 0.3 ไมครอนอย่างมีประสิทธิภาพถึง 99.7% นะครับ และอย่างต่อมานะครับเขาเป็นแบบ Golden Fin นะถ้าเป็น KB Series จะเป็น Blue Fin ใช่ไหมแต่ TU Series จะเป็น Golden Fin ซึ่งเขาบอกว่าจะสามารถป้องกันการกัดกร่อนได้มากขึ้นถึง 3-4 เท่าเลยนะ คือป้องกันมากขึ้นไปอีกนะครับกับราคาที่ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีฟังก์ชันอะไรอื่นอีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับนอกจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วมีอย่างอื่นอะไรอีกไหมนะอย่างแรก HEPA filter นะครับก็คือแผ่นตัวฟิลเตอร์ที่ต้านเชื้อแบคทีเรียนะครับมากกว่า 99% แล้วก็ตัว 4 in 1 filter อันนี้พูดไปแล้วนะต่อมาคือตัว Mildew Proof นะครับป้องกันการเกิดความชื้นและเชื้อราโหมดนี้ก็คือหลังจากที่คุณปิดเครื่องเนี่ยตัวเครื่องจะยังทำปล่อยลมออกมาอยู่อีกประมาณ 30 วินะมันจะไม่ดับเลยนะครับเพื่อไล่ความชื้นบนเครื่องให้มันออกไปก็คือป้องกันการเกิดเชื้อราได้นั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้าย Self Cleaning ทำความสะอาดด้วยตัวเองนะครับก็คือเขาจะทำการสร้างความเย็นบนแผงคอยเย็นนะครับจนเป็นน้ำแข็งเกาะที่แผงคอยเย็นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการละลายน้ำแข็งพอละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวที่มันละลายเนี่ยน้ำก็จะไปชะล้างพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ตามซอกแผงคอยเย็นทั้งหมดแล้วก็ระบายมันลงสู่ฐานน้ำทิ้งแล้วก็ไหลออกสู่ท่อน้ำทิ้งข้างนอกต่อไปนะครับนี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดตัวเองของ Hisense รุ่นนี้เลยนะครับและต่อมานะครับก็มี Golden นะครับป้องกันการกัดกร่อนแผงคอยล์ร้อนแบบ Golden Fin ที่ผมพูดไปแล้วนะและต่อมานะครับก็คือเทคโนโลยี Cold Plasma นะครับสำหรับ Cold Plasma นะครับนั่นก็คือการปล่อยประจุไอออนนะครับเพื่อไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆซึ่งรุ่นนี้ KB ไม่มีแต่ TU มีนะครับและต่อมานะครับก็คือระบบ iFeel นะครับนั่นก็คือระบบอุณหภูมิตามที่เราต้องการเพียงแค่คุณจับรีโมทไว้ตรงไหนของห้องก็ได้เอาวางไว้แล้วกด iFeel เข้าไปตรงที่คุณนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วรีโมทมันอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยตรงนั้นมันก็จะทำความเย็นให้มันได้อุณหภูมิเท่าที่คุณต้องการนะครับในกรณีที่คุณอาจจะแบบว่าอยู่ในห้องที่ มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านหนึ่งที่แอร์มันตกไปไม่ถึงแต่อยากให้ความเย็นที่แอร์มันไปตกไม่ถึงเนี่ยมันมีอุณหภูมิเท่ากับที่เราตั้งเอาไว้ก็กด iFeel แล้วก็เอารีโมทไปไว้ใกล้ๆตัวตรงนั้นได้เลยนะครับต่อมานะครับนั่นคือลมเย็นพัดได้ไกลนะครับแล้วก็ปรับแสงไฟจอแสดงอุณหภูมิตรงนี้นะครับแล้วก็มีแผ่นกรองความละเอียดสูงต่อมานะครับความเย็นอย่างรวดเร็วแล้วก็ประหยัดพลังงานแล้วก็ป้องกันแรงดันไฟฟ้าตั้งแต่160 โวลต์จนถึง264 โวลต์ตามนี้เลยนะครับและสำหรับรุ่นนี้นะครับเช่นเดิมนะครับรับประกันคอมเพรสเซอร์ 12 ปีเลยนะและก็มี 3 ปี On-Site Service นะครับนั่นก็คือรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 3 ปีแล้วก็ค่าแรงฟรีภายใน 3 ปีด้วยนะอันนี้เลยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะครับว่ามันมีขนาดเท่าไหร่และมีไซส์เท่าไหร่ขนาดแอร์เท่าไหร่ค่า SER เท่าไหร่กันบ้างตามนี้เลยครับและสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด 4 ขนาดด้วยกันนะครับนั่นก็คือ 10,000 BTU 13,000 BTU 18,000 BTU แล้วก็ 24,000 BTU จริงๆซีรีส์ของเขามันเป็น 22 ก็คือรุ่น 22 นะครับจริงๆมันก็ขนาด BTU มันก็น่าจะประมาณ 24,000 BTU แหละแต่เขาบอกว่ามันเป็นรุ่น 22 ก็คือ 22,000 BTU อะนะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกเลยนะครับตัว 10,000 BTU นะครับ BTU จริงๆนะครับจะอยู่ที่ 9,500 BTU ต่อชั่วโมงนะครับค่า SER จะอยู่ที่ 18.60 ซึ่งถือว่าประหยัดไฟขึ้นมามากกว่าตัว KB เยอะอยู่นะ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ 5 แบบ 1 ดาวด้วยนะครับนะตรงนี้เลย นะครับประหยัดไฟ 18.60 นะครับแล้วก็ชุดคอยเย็นนะครับจะอยู่ที่ 86.6 คูณ 27 คูณ 21.3 เซนติเมตรแล้วก็ชุดคอยร้อนนะครับ 66 คูณ 48.2 คูณ 24 เซนติเมตรนะครับและต่อมารุ่น 13,000 BTU นะครับ BTU จริงๆจะอยู่ที่ 12,200 BTU นะครับค่า SER จะอยู่ที่ 17.33 นะครับแต่รุ่นนี้เขาจะได้เบอร์ 5 แบบไม่มีดาวนะ จะเป็นรุ่นเดียวของรุ่น TU เลยนะครับที่เป็นเบอร์ 5 แต่ไม่มีดาวนะครับสำหรับชุดคอยเย็นนะครับ 86.6 คูณ 27 คูณ 21.3 เซนติเมตรแล้วก็ 66 คูณ 48.2 คูณ 24 เซนติเมตรตามนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นต่อมานะครับ 18,000 BTU นะครับ BTU เต็มๆจะอยู่ที่ 18,500 BTU ต่อชั่วโมงค่า SER จะอยู่ที่ 17.78 ตรงนี้นะครับเป็นเบอร์ 5 แบบ 1 ดาวชุดคอยเย็นลงมาตรงนี้เลยครับ 96.9 คูณ 37.5 คูณ 23.3 เซนติเมตรแล้วก็ชุดคอยร้อน 78 คูณ 54 คูณ 26 เซนติเมตรตรงนี้นะครับและรุ่นสุดท้ายนะครับ 22 ซึ่งจริงๆ BTU เต็มๆของมันเนี่ยจะคือ 23,500 BTU ต่อชั่วโมงนะครับค่า SER จะอยู่ที่ 18.22 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์อันนี้เป็นประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 1 ดาวและชุดคอยเย็นนะครับจะอยู่ที่ 114.1 คูณ 31.5 คูณ 23.1 เซนติเมตรแล้วก็ชุดคอยร้อน 81 คูณ 58.5 คูณ 28 เซนติเมตรตามนี้เลยนะครับและสำหรับคนที่ถามว่าแล้ว Hisense นะมี call center หรือ Service Center หรือเปล่ามีนะครับตรงนี้เลยครับ Hisense Service Center 020170077 ตรงนี้นะครับหรือจะเป็น Line ID Hisense Thailand ก็ได้ Line Number 020170077 ตรงนี้นะครับแล้วก็มี QR Code ตรงนี้นะครับสามารถไปสอบถามเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air Hisense TU Series ซึ่งเป็นแอร์ที่ขั้นกว่าจากตัว KB ขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าราคามันขึ้นนิดเดียวแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นน่าสนใจเลยนะครับมี Cold Plasma ด้วยมี Golden Filter นะครับเป็นแผงคอยร้อนแบบ เคลือบสีทองนะครับซึ่งทั้งสวยงามแล้วก็ช่วยกัดกร่อนเพิ่มขึ้น 3-4 เท่ากับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 8,500 บาทราคาเฉลี่ยนะผมว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าจากที่ดูยอดขายแล้วเนี่ย ผมว่ามันขายดีมากจริงๆแล้วก็มีคนใช้เยอะมากสินค้าหมดบ่อยมากแปลว่ามันต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับซึ่งจริงๆผมก็อยากจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้เห็นแบบจริงๆว่ามันทำยังไงเป็นแบบไหนเหมือนกันนะแต่ว่าไว้มีโอกาสหรือถ้าคลิปนี้มันไปถึง500ไลค์ผมจะหาซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นเต็มๆแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสผมจะหามารีวิวให้ทุกคนแน่นอนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับใครที่มีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับไปที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะหรือจะไปที่ Line ID ของเขาหรือจะไปช่องทางไหนใน Google อะไรก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า Hisense เข้าไปได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณขี้เกียจคอมเมนต์เข้ามาสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเรายินดีที่จะตอบให้ทุกคำถามนะครับแต่ว่าถ้าตอบช้าหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะจะพยายามตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้ราคาว่าจริงๆแล้วราคาแต่ละที่มันเท่าไหร่คุณก็ไปหาใน Google ได้เหมือนเดิมนะแต่ถ้าคุณขี้เกียจสามารถสอบถามเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันหรือผมจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปสอบถามได้นะครับ ว่าราคาแอร์รุ่นนี้หรือแม้กระทั่งรุ่นไหนๆมันราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ ให้ทุกๆคนต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะคือตรงนี้เลย ทุกช่องทางของ Airservice นะครับ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดถูกใจ กดอะไรก็ได้กด Subscribe กันหน่อยนะครับ ให้มันครบทุกช่องทางนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกๆคนต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ